สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับ สวัสดีสมาชิก สวัสดี FC ครับ ทุกท่านกำลังรับชมรับฟังอยู่ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิดนะครับ เนาะคับจมูกนะ ฝนตก คับจมูกเลยครับ ต้องจิบน้ำอุ่นไปด้วยนะฮะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ คำเตือนนะครับ ทางช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด ไม่มีกลุ่มไลน์นะครับ ไม่มีไลน์แอป ไม่มีการแนบลิงก์ ไม่มีการวางลิงก์ใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญครับ ให้รับชมรับฟังเพื่ออาจใช้เป็นแนวทางในการประกอบการพิจารณาเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่ถูกกฎหมายเท่านั้น การพนันที่เป็นสิ่งผิดกฎหมาย ทางช่องเราไม่สนับสนุนนะครับ สิ่งผิดกฎหมายนะ ตัวเลขทั้งหมดนะครับ ที่คำนวณได้ที่ได้วิเคราะห์ ผมไม่การันตี ผมไม่ฟันธงนะครับ ผมก็ใช้วิธีเดิมและ คลิปนี้นะครับ งวดนี้แหละงวดวันที่1กันยาเนี่ยนะครับ ผมใช้สูตรเดิมสำหรับหลัก10และก็หลักหน่วย รางวัลที่1หรือที่เรียกว่า10หน่วยบนครับ เพราะมันเข้าประกบคู่ครับ นั่นไม่ใช่เข้าประกบคู่ มันเข้ามาครบทั้ง2สูตร นำมาเทียบกันมันได้ครับ ถ้าผมลืมเอามาครบ หลัก หน่วยบน และก็หลัก 10ถ้าลืมมาประกบกันเราประกบกันได้นะครับ ประกบกันได้เลยเหมือนที่เราเห็นไหม82เห็นไหมก็มาครบ82มาครบ ฉะนั้นมันก็ชนกันอยู่ที่เพจ82เด่นหลักหน่วยกับเด่นหลัก10น่าจะเข้าใจเนาะแต่คลิปนี้นะครับจะเป็นหลักหน่วยก่อน จะเป็นหลักหน่วยพรุ่งนี้น่าจะมี2คลิปนะครับพรุ่งนี้น่าจะมี2คลิปนะ ชดเชยเมื่อวานนะครับผม วันนี้เราจะมาดูในส่วนหลักหน่วยครับ เดี๋ยวดูผลก่อนนะทุกคน ไหนล่ะ เดี๋ยวนะครับ มัน ผมต้องหาที่เรียง3ตัวหน้าครั้งที่1ครั้งที่2ที่มันตรงกันนะครับ ถ้ามันเรียงไม่ตรงกันก็ มันก็ทำให้ คำนวณไม่ถูกต้องนะครับ เดี๋ยวดูแป๊บหนึ่ง คอมก็ใกล้พังแล้ว ใครมีคอมเหลือๆไหมทุกคนทุกท่าน <laughs> 6 7 1 4 5 9 1 7 <coughs> นี่เห็นแล้ว ปักหมุดไปก่อนฟึบ นี่ นี่ตรงเป๊ะตรงเป๊ะนะเช็คแป๊บหนึ่ง งวดที่แล้ว4 7 2 3 7โอเค นะ <coughs> 782เนาะ ที่จริงเป็นเลขบอร์ดนะพูดถึง ปึ๊บเข้าสำหรับผมถือว่าเข้า นี่ หลักหน่วย ปึ๊บ782ด้วยมาครบด้วยอันนี้มาครบนะเดี๋ยวดูหลัก10ก่อน โอ้โหมาครบเหมือนกันเลยทั้งคู่เลยครับ มาครบ3ตัวเลย ลุ้นลุ้นลุ้น เดี๋ยวผมจะเขียนมาครบตัวนี้ให้ก่อนก็คือเขียนภาพรวมก่อนเนาะ ก่อนอื่น มาดูการคำนวณกัน หลัก10 <coughs> ใช้หลัก ร้อยครับ หลักร้อยบวกกับหลัก10บนครับ7บวก8เป็น15ครับ ไล่ไปเลยครับ นี่แหละ 9 7บวก8เป็น15ตรงกันพอดี7 8 9และ0สูตรที่2ครับ สูตรที่2หลัก10บนบวกหลักหน่วยบนครับ งวดที่แล้ว5บวก3เป็น8บวก9คงที่เป็น7เห็นไหม วันนี้10บน ก็คือเลข8ครับบวกเลข2ครับหลักหน่วยก็คือได้10บวก9เป็น9ครับ9นี่มีตรงพอดีแล้วก็ลอกมาเลย9 0 3 5 6ดูตัวชนก่อนเลยครับ5ครับ7 8 9อ่ะ9ครับ0ครับ590ทุกคนไม่ได้ลุ้นแค่ตัวเด่นหรอก ใช่ไหมครับผมบอกแล้วของผมเนี่ยใช้การวิเคราะห์ 70 60% มาดูภาพรวมเขา มันมีตัวไหนบ้างครับ5ครับ9 0 5 9 0 7 8 3 6คาดว่า110หน่วย กี่ตัวเนี่ย1 2 3 4 5 6 7ที่ดับที่ไม่มีในนี้คือ1 2 4เนี่ย น่าจะดับ1 2 4ผมใช้คำว่าน่าจะนะครับเนี่ย เลข1เลข2เลข4น่าจะดับ 110หน่วยเลยอะความหมาย เราเล็งครับ พิจารณาไปทีละอัน7กับ8ใช่ไหมผมเล็ง7กับ8ครับพิกัดเลย75ครับ79 70 78 73 76และก็อีก6คู่ครับ85ครับ89 80 87นี่มันมีอยู่แล้วอ่ะไม่เป็นไร83และ86 77ครับและ88นี่ฮะ ถ้าแบบไม่คิดอะไรมากเลยนะ งวดที่แล้วมันก็เข้าในชุดนี้ คือถ้าไม่คิดอะไรมากครับก็นี่เลย ชอบตัวไหนนะครับ ชอบตัวไหนครับ แล้วก็เอาลองตัดไปเลยคร่าวๆครับอันนี้ยังไม่ได้ชัดเจนนะครับยังไม่ได้รวมหลักร้อยไอหลักหน่วยกับหลักสิบนะ A8 ครับ A8 ก็มีคู่ดับด้วยถูกต้องไหมล่ะ เดี๋ยวนะดู A8 ด้วย คู่ดับ A8 นี่ไง75 7538ตั้งใจดูนะครับถ้าใครชอบถ้าใครไม่ชอบผ่านครับ7538ตัดออก เหลือเท่านี้ครับ 70 76 80 86 1 2 3 4 5 เหลือ5คู่ครับ เหลือ5คู่เท่านั้นครับ เราดูนะครับหลัก เหลือหลักหน่วยใช่ไหมหลักนี่หลัก10ใช่ไหมครับรอดูหลัก10จะมาชนไหมอันนี้คือแค่2ตัวนะครับเพราะว่างวดที่แล้วก็เข้า2ตัวไงเราไม่ต้องไปเรียงใส่3ตัว เหลือ79 70 76 80และ86ไอ้89อีกว้าย ลืมได้ไงทุกคนนี่เหลือแค่นี้กี่คู่ โอเคครับขอให้โชคดีทุกท่านครับเดี๋ยวรับชมรับฟังในคลิปต่อไปครับ นี่กันนะครับ สวัสดีครับ